มาแล้วพี่น้องเอ้ยเพียนะโอ้ย นัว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 ตำทะเลวสานเอาสวัสดีคนที่พึ่งเข้ามานะฮะแล้วก็คนที่มาเมืองแบบสดๆและคนที่มาเมืองย้อนหลังความด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะเฮาเช็คก่อนว่าไลฟ์สดนี่เฮาไปไปนะครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แน่นะครับ เออนี่ได้ล่ะเออขอยกลับมาแล้วได้ล่ะ
ไลฟ์สดนี่เข้าไปไปนะครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แน่นะครับ
เออ ฟืบนี่เห็นบออืม
เออนี่ได้ละเออขอยกลับมาแล้วได้ละ ไลฟ์สดนี่เข้าไปไปนะครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แน่นะครับ
เด้อ ฟืบนี่เห็นบอ
เออนี่ได้ละเออขอยกลับมาแล้วได้ละ
อืม เออเออ
เข้าไปไป
จัดดีๆก่อน
ผู้ใดเข้ามาแล้ว
เสียงกับสิตีกันได้ละเนาะ มื้อนี้พี่น้องครับผมโอ้ยน้ำลายไหลเด้อว่าสันตัว มื้อนี้มาตำทะเลนะฮะเป็นตำทะเลที่หืมมีทั้งกุ้งมีทั้งปลาหมึกพี่เนาะเออกุ้งกุ้งกุ้งสลับกุ้งไข่เดี๋ยวนี้กุ้งตัวบ่ใหญ่หลายนะฮะแต่ว่ากับพ่อได้กินอยู่กุ้ง แล้วก็ปลาหมึกพร้อมนะครับผม แล้วก็ขนมจีนผักต่างๆนานาหลายอย่างนะฮะเช็คก่อนผักกินได้บ่ อืมอืม
นะครับผม แล้วก็ ขนมจีนผักต่างๆนานา
อืมคือหวานเลยวะ
เช็คก่อนผักกินได้บ่
อืมเนี่ย
ทุกวันเลยวะ
เสียงชัดเจนดีวะ เออ เสียงชัดเจนอยู่นะฮะโอ้ยมาหลายคนแล้วครับผม แม่ม่อนมาแล้วนะฮะแม่สุดใจมาแล้วนะครับผมเออแล้วก็เออพี่โด้งกับมานะฮะ
เจ็ดอยู่นะฮะโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใครกดแชร์กันดีกว่า เขาลองกดแชร์กันเพราะว่า สิเดมีคนมาแสบนั่นก่อนหลายๆเขาสิว่าหวงแสบคนเดียวนะครับผม แล้วก็บอกว่าอุ้ยความหนักความนี้แท้เจียระบอได้บอได้เขาต้องแซ่เขาต้องแซ่นะฮะ เราขอแชร์ก่อนแชร์ไหนน้องประเดี๋ยวน้อง <laughs> แชร์แต่ก่อนก็ว่าเป็นสูเออนี่เด้ เวิร์บ เออแช่ไปใส่ระแบบนี้ เขาเรียกว่าแซบ ย่ามแรงนี่เลยแซบย่ามแรงนะครับผม เฟิร์บแชร์เลยนะฮะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์พี่น้องครับผมแซบย่ามแรงน้ำกันนะฮะกับเจียระช่วงเวลาประมาณ หกโมงกว่าๆเกือบเกือบทุ่มหนึ่งนะฮะโอ้ยเป็นทุ่มหนึ่งหรอติทุ่มหนึ่งแล้วนะฮะ <laughs> อืมรู้เป็นอย่างเด้อคอยแบบว่า เออเรื่องไงตอนนี้คือรอคนเข้ามาก่อนนะครับผมแต่ว่าระวังนี่กัดเมืองก่อนเด้อนี่เด้อนี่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 โอ้ยตำทะเลข่อยนะฮะ สีเป็นตะกินบ่เฮ้อชัดมากๆเดี๋ยวยินเสียงจับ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 น้ำว่าสันตัว <laughs> เสียงอย่างเนาะเสียงจับจับจับนี่เนาะเออ อืม เออ ตำทะเล กับ จิระเด้อเออตำทะเลกับจิระเด้อนี่ มาประเทศนี้พี่น้องครับผมอุ้ยแม่ตุกมาแล้วนะฮะใส่ด้วยล่ะ อืมอืม วันนี้นะฮะเราแต่งหน้าคอนเซปต์ของพิมพ์นาคำไฮนะครับผม <laughs> เป็นพิมพ์นาคำไฮวาซานเออสวัสดีครับพี่ตุ๊กครับผม พี่ชะยานิดนะฮะกลับมาแล้วนะครับเอานี่คือตำทะเลพี่น้องครับมีหลายอย่างเลยนะฮะมีทั้งกุ้งมีทั้งปลาหมึกมีทั้งหมูย่อพร้อมเอาหมูย่อคืออยู่ในทะเลข้างเพื่อนนอหมูตกทะเลพี่น้องฮะ ส่วนผักกับมีหลายอย่างนะฮะเริ่มต้นจากฟังนี่เลยแครอทนะฮะแครอทนี่แล้วก็ถั่วพูเออแครอทถั่วพูแล้วก็อันนี้สายบัวนะฮะ หืม สายบัว อันนี้ ผักอย่างที่ผมเริ่มซื้อมันเห็นไหมผมว่ากินเราก็เริ่มนะฮะอืม เป็นเท้าแบบบ้างๆแล้วก็อันนี้ก็เป็นกระหล่ำนะฮะอืมอืม อืม แตงกวา แล้วก็ข้าวเราไปแล้วเนาะ มะเขือเทศ ผักทั่วนะฮะแล้วก็โอ้ยอีกหลายอย่างเลยนะครับผม จังหนักคือคักกว่าตัวโอ้ยได้ได้ได้เลยเออ เหรอเริ่มว่าต้องซอยกันกดไลค์กดแชร์นะฮะมื้อนี้ เอ๊ะสิ่งที่เขาเป็นแบบว่าเป็นแบบ ก็ค่อยชัดว่ะ สิ่งที่เขาชัดบ่เนี่ยเขาลองปิดไฟมาด้วยเหรอเออใช่ครับเขาลองปิดไฟสิ่งที่ที่ชัดบ่ ทักทายพี่เจนพร้อมนะครับผม อ่า เออเอาเอาว่าบ่ใส่ไฟดีกว่าแต่ว่าหน้าข่อยก็สิเป็นมืดๆเนาะบัดที่นี่เนาะเออแต่ว่าแห่งแบบว่านั่นก็ สีบ่ค่อยชัดแต่ว่าหน้าแห่งสีมืดนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวห้องก็สิ ใส่หลับบัดนี้ นี่ มาเลยมาเลยนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์พร้อมนะครับตำทะเลก่อนเลยนะมื้อนี้เนาะอืมบอกเองบอกกันว่าตำเองกินเองนะฮะ อืมนัว เอามาใกล้ของกัน นี่ ผมมือกับมี่หมูยอกับมี่ หลายคนอาจจะ กำลังกินข้าวแลงนำกันอยู่นะฮะ เป็นวิบากไปแล้ววะซาน บ่เคยเต็มก็คือผม ข้าวหลามแซ่บ กุ้งกับมี่นะครับ เป็นแซ่บนะจิระ อันนี้คือ แล้วก็ หมูยอนะฮะกับปลาหมึก ข้าวปุ้น แซ่บแซ่บขนมปังครับโอ้หิวหิวว่าสั่น เขาบอกว่าให้ลองคุยข้ามยังไงนะจิระสั่นเนาะ อืม กุ้ง อยากกินน้ำเลี้ยวสั่น อืม บอกตัวกับเมีย อืมเขาพูด ครับ คุยเอาไปเลย กุ้งเพียกุ้ง อืมอืม เขาอ่ะ พ่อบอกว่าแซ่บคักแท้ครับ คักแท้ครับผมพี่บังอ่อนครับ เนี่ย คืออ๋อ ครับเนี่ย เขาพูดมันเนอะ เขาพูดยัดไส้ไปเนี่ย เนื้อกุ้ง อืม เนื้อบัว อืม เอิ่นบางถามมันในวันสันตัว นี่ ผู้ใด ผู้ใดอยู่ตอนนี้นะครับ อ๋ออย่าลืมสวัสดีครับเด้อไอจิราสันตัว ผู้ใดอยู่น้ำกันตอนนี้นะพิมพ์เลข พิมพ์จอล่อพิมพ์จอล่อเออ ใครดูอยู่พิมพ์จอรอมาให้หน่อยเร็ว ใช่เหรอทั้งตัวหืม นี่ หมูยอตามแบบไง พักไปก่อน อืม ผมได้หลายงานเลยครับทำตัว อืม ผู้ใดเมืองแน่พิมพ์จอรอเห็นนะ นี่คำยังไงเนี่ยเห็นมาเนี่ย ผมจะสับแล้วหลังติดละ อืม ไหลบัวคำนี้มันเนี่ย สับๆมาเด้อ คือฐานไงแถวสั่น เว้ยรูปผักดองอืม ของมากเลยเนี่ยผักดองเนี่ย อืม อืม มามามา อืม สวัสดีครับพี่พรครับผม เอฟ ซี จากห้างทวีเด่นมาท่าน อืม มาแม่กิ๊กมาแม่กิ๊ก อืม เพื่อ อืม อืมแซ่บ มาครับผม อืม แซ่บปะจ้าแซ่บ ลองดูป่ะสัน เพื่อ ตำทะเลหมูย่อ ตำเองกินเอง แซ่บปะแซ่บกับแซ่บ คือกลิ่น ค่าโตแท้ อ่า อืมอืม อืม แซ่บทุกมื้อ แค่แบบหวานหวาน นี่กุ้งไข่ อืม ไหลบัว ค่อยๆมาเลย กินมะเขือเทศให้มึงดูจัน เนี่ย นี่มะเขือเทศอ่ะ เออ ก็ปลาหมึก อืม อืม ผักดองของมาก มากเข้ามาผักดองเลยล่ะ อืม เห็นได้ไหมเนี่ย อืม กินน้ำแหนมันแล้วครับ ชิมูกับเฮีย อืม มาแล้วครับ ทำมาช่วงไทยแล้ว อืม อ่าสวัสดีคุณมาลินนี่ครับผม มาเร็วๆกินน้ำแน่ มาครับ อืม มักจะเป็นแค่รสเนี่ยมันหวาน กินหอดหลายได้ว่ามาเร็วมาเร็ว เห็ดบอสกูบ่เนี่ย เห็ดตายบอ มักย่องหลายตายบอ มักย่องคักๆอืม คนย่องหลายให้คักๆอืม เห็ดบอสบัดดิ กินน้ำกินน้ำผู้ใดอยู่ตอนนี้ พิมพ์เลข สามสามเห็นนะ อุ้ยพี่พี่ ลืม แป๊บนึง ขอขอไปเอา ขอไปเอาถ้วยนะ เผ็ด เผ็ดตายบ่ไปเลย หืม เดี๋ยวเราบอกว่า อยู่ห้องวางก่อน ว่าไหวแล้วแสบท้องหลาย บางอย่างที่ดี ตาบอมึงอ่ะ ฟ้า คุณตบเข้ามา อยู่ห้องวางก่อน เผ็ด เขาจะดำหรือว่าอันนี้ดีวะ หรือว่าเผือกดีวะ เขาเนื้อแล้วกัน เพราะว่าสิได้ร่องทอง มันสิรู้สึกว่าเออ ว่าแสบท้องแสบยังอ่ะนะ แสดงว่า ไลฟ์สดมื้อนี้ ผู้ใดยังมองอยู่ขอเลขสามสามนะครับ แต่ว่าไลฟ์สดมื้อนี้เร็วไปเขาต้องไลฟ์ประมาณสัก สามทุ่มคนคอยสิเมืองข่อยหลาย เพราะผมว่าในไลฟ์สามทุ่มอ่ะคนเมืองเกือบร้อย มื้อนี้คนเมืองสามสิบสี่สิบคนนึง นี่หลายถามหลายคนถามว่า เอา ไลฟ์สดกินข้าวไปยังก็อยากให้มีคนเมือง คนเวลาคนเดินเขาไลฟ์สดกับมีคนอื่นเมืองเนาะเขาไลฟ์สดยังสมมติคนเมืองคอยเมืองคอย แค่ข่อยมานั่งในดังซื่อๆคนเดินเขากินจนดังดอก อืม กินข้าวเหนียวไปเลยข้าวเหนียวดังเฮ้ย อืม อืม แม่เปี่ยมยังอยู่นะครับ เอ้ยแม่เปี่ยมครับแม่ทุ่นแม่ทุ่น แม่ทุ่นกับยูแม่ไหนก็อยู่ครับ บ๊ายบายครับผม อิ่มแล้ว แซ่บบ่ละบักลาว่าซั่นตัว แซ่บแซ่บพี่ป่ามาเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเวลาหน่อย เนี่ยไปน้ำแข็งก่อน เผ็ด อ้วนเด้อบักลาว่าซั่นตัวมันเผ็ด โค้กไม่ได้เขาโฆษณาเด้อเออเป๊ปซี่ไม่ได้โฆษณาให้เขาเป๊ปซี่ไม่ได้เข้าโฆษณาเป๊ปซี่ไม่ได้จ่ายอะไรสักบาทเลย แต่ว่าพอดีในบ้านเรามีเป๊ปซี่ อาเชียส เฮ้ย ไลฟ์สดโดนแล้วไปก่อนดีกว่า บ๊ายบายครับผม